ความเดิมตอนที่แล้วผมได้ไปทัวร์โรงแรมผีสิงคราวนี้นะ ผมได้มาอยู่บ้านพักต่างอากาศแล้ว ซึ่งมันเป็นป่านั่นเอง แน่นอนผมจะต้องทำภารกิจที่นี่ ผมจะต้องออกไปจากป่าช้าที่นี่ให้ได้ ที่นี่มันคือสุสานชัดๆ ดูจากสภาพแล้วนะ ผมจำเป็นที่จะต้องหารูปภาพ ผมมาเจอรูปภาพอันหนึ่งแล้วให้ตายดิ้นดิ โอ้โห พระพุทธนี่ พระพุทธรูปนี่นะ ผมต้องหาให้ครบ หก รูปนะ ซึ่งแน่นอน ในป่าช้าในสุสานอย่างเงี้ยมันหาที่เก็บของเนี่ยยากมากๆเลยนะ ผมจำได้ว่า โอ้โห นี่อะไรวะ เหมือนแท่นพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่ปะ โอ้โห ที่สุสานมีบ้านด้วย บ้านหลังนี้อายุไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปี หรือไม่ถึง เพราะว่าสภาพบ้านโคตรดีเลยให้ตายดิ้น ได้เวลา เออ เฮ้ย เฮ้ย มันดูด มันดูด โอ้โห เล่นมาอย่างนี้เลย เอ้ย อะไรแวบๆ เห็นปะ มองหาดีๆ ในนี้มันอาจจะมีรูปภาพ เอ้ย บ้านใหญ่ขนาดนี้ไม่มีรูปภาพบ้านแล้ว โอ้โห แม่งดักกูเลย เฮ้ย เห็นปะ เดินถอยหลังเลยครับ โอ้ย มันยังโผล่มาได้อยู่เลยเฮีย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ดูจากบรรยากาศแล้วนะ มันสว่างอยู่นะ เอาความน่ากลัวมาจากไหนก่อนให้ตายดิ้น ผมต้องหาทาง เดินเพื่อที่จะหาเจ้าตัวรูปภาพนั่น แต่มันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆเลยนะ โอ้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  แต่ว่ารู้สึกว่าด่านนี้มันไอ้นี่เกินครับ มันดูดเลยนะ เวลาแบบเราเผลอไปมองหน้ามันเงี้ยมันดูดไว้เลยครับ แล้วมันจะยาก ดูบ้านหลังนี้ซิ บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้าน ของคนงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีรูปภาพให้ไหม เฮ้ย นั่นมันถ้วยทอง โอ้โอ้ยยาหม่องตราถ้วยทองมาแล้วหนึ่ง หารูปภาพ โอ้ my god เฮ้ย อะไรวะ แม่ง แม่งเล่นดักอย่างนี้เลยครับ ไม่ไหววะ โอ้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 โดนดูด โดนดูด กูจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ดูสิ ไอ้เหี้ย โอ้โห ถ้าจะหลอกคันขนาดนี้นะ มึงสิงกูเหอะ ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ พระเจ้า ผมมาเจอผี Slendrina หลายครั้งแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่ปลอดภัยซะแล้ว ทำไมตรงนี้มันเขียวจังเลยวะ กระสือปะเนี่ย แสงกระสือปะเนี่ย เขียว มากเลย เฮ้ย โบทอง ไม่ใช่ครับ มันคือกุญแจ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในหก เอ่อ อุปกรณ์เครื่องรางอะไรสักอย่างหนึ่ง มีพระพุทธรูป มีถ้วยทอง ยาหม่องตาถ้วยทอง แล้วก็มีกุญแจทอง โอ้โห ต่อไปเป็นอะไรนี่ เป็นก้อนทองมาขึ้นมานี่เรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย ว่าแล้วมันคือสุสานจริงๆด้วย สุสานมีไม้กางเขนด้วย ขอปีนเลยแล้วกัน ปีนไม่ได้ครับ ปีนไม่ได้ เนี่ยตามต้นไม้อย่างนี้มันมีนะ ผมต้องเดินดูครับ เฮ้ย ต้นไม้นี่ไม่มีอะไรแล้ว รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันเงียบนะ แต่ถ้ามันมาครั้งหนึ่งนี่มันมาแบบว่าไอ้นี่เลยนะครับ มันแบบมันโผล่หน้าขึ้นมา ตายดินี่ ตรงนี้น่าจะเป็นทางออก ใช่ มันคือทางออกจริงๆ ทำไงดีล่ะ ผมยังไม่ได้อะไรเลย ผมเพิ่งได้ของมาสามชิ้น ผมเหลืออีกตั้งสามชิ้นที่จะต้องหามาให้ได้ ผมไม่แน่ใจว่า ผมจะอยู่ได้ถึงหกชิ้นหรือเปล่า ดูจากสภาพแล้วนี่ โอ้ มันมาอย่างนี้ มันทำให้ผมว้าเหว มีเกวียนร้างตรงนี้ด้วย เกวียนนี่มันน่าจะมีอะไรดีๆให้เราอยู่นะ มีปะโอ้รูปภาพเขาโอ้ใบแปะกล้วยก็มา มีรูป เอ่อ มีพระพุทธรูป มียาหม่องตาถ้วยทอง มีกุญแจทอง แล้วก็มีใบแปะกล้วยด้วย มันเป็นหนึ่งในเครื่องรางอะไรวะยมทูตเหรอให้ตายเถอะ หรือว่าเป็นเครื่องรางปลดปล่อยวิญญาณ ไอ้นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย นี่มันเป็นลานอะไรวะ โล่งเชียว เฮ้ย ก็คือเจ้าตัวบ้านใหญ่หลังนั้นเนาะ ที่เรามาแล้ว แต่ว่าฝั่ง ฝั่งข้างหลังเมื่อกี้เราไปแล้วนะ แถวๆเนี้ยผมยังไม่ไป ผมจะต้องเดินหาดูว่าตรงนี้มันมีบ้าน เฮ้ย เล่นมายืนดักเลยว่าเมื่อกี้ อยู่ฝั่งนู้นน่ะ โอ้โห เหมือนมาส่องกบเลยว่ะ ไม่มีเลย โอ้ตรงนี้มัน เฮ้ย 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 มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้วจ้า หันไปนี่เจอเลยนะครั้งนี้ผมรู้เลย โห อย่างเขียวอะ ตรงที่มันเป็นสุสานที่เรามาแล้วนี่ ผมจะต้องมุ่งหน้าตรงไปนู่น ผมว่ามันเป็นอีกที่หนึ่ง ผมว่า มันน่าจะมีบ้านอีกสักหลังหนึ่ง มันไม่ได้ว่ามีแค่นี้นะ ที่นี่มันเป็นสุสานจริงๆเลยนะ ให้ตายเถอะ แต่ว่าสุสานที่เนี่ย ต้นไม้ไม่มีใบเลยอะ เป็นต้นไม้ที่ ยืนต้นตายทั้งนั้นเลย แสดงว่า สิ่งของอาถรรพ์มันอยู่ที่นี่มากเกินไป มันเลยไม่มี อะไรที่แบบว่าจะงอกงามได้ เพราะว่า อยู่ในเขตนี้มันคือเขตเวท อาถรรพ์ พลังยุบ พลังยุทธนะไม่ใช่พลังยุบ ให้ตายสิ เล่นโอ้ยเล่นสลิ้นพันกันเลยนะ เฮ้ยมันไม่มีจริง มันไม่มีแล้วจริงอ่ะ เอาเอาดี เอาดี เอาดี เฮ้ย คุณจำโอ้ยนี่ไง ผมเจอแล้ว นี่มันคืออะไรวะ มีเกือกม้าด้วยวะ เกือกม้าทองคำ เยอะ ที่นี่มีที่เข้าไหม โอ้ย มีที่เข้าอยู่ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เรามาแล้วเนาะ ไอ้ตรงพื้นที่ที่มันโล่งๆอย่างเงี้ย มันน่าจะเหลืออีกชิ้นเดียวเท่านั้นแหละ มีพระพุทธรูป แล้วก็มีนี่อะไรวะกระดิ่ง ก้อนทองกูว่าแล้วมีก้อนทองด้วย โอเคนะครับ ผมได้ของครบแล้ว ได้เวลาที่จะออกไปจากที่นี่แล้ว ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก ผมรู้สึกว่าที่นี่ มันไม่ปลอดภัยสำหรับผมแล้ว ให้ตายเถอะ ตอนนี้ผมจะต้องหาทางออก ผมไม่แน่ใจว่าทางออกมันอยู่ที่ไหน ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกแน่ๆ ผมแค่มุ่งหน้าไปทางนี้ มันจะมีเส้นทาง ตรงไปตรงนี้อยู่มีคนมาถางหญ้าให้ด้วยนะ ผมจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ป่าช้าแห่งนี้ สุสานแห่งนี้ มันไม่มีสิ่งที่มีชีวิต ทุกอย่างในนี้ล้วนโดนคำสาปหมดทั้งนั้นให้ตายดิ้น ประตูมันเปิดแล้วผมจะออกไปจากที่นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ